เป็นไงครับ ขายดีไหมครับ ได้ข่าวมาเราทำไม ว่าคนไทยเราหรือยังไง
นี่เลย อีคนนี้เลย นี่แหละ
เข้าใจไหม
มันบอกว่าฟังไม่รู้อย่าไปเชื่อมัน อย่าไปเชื่อมัน
เราอยู่ไทยเราต้องรักเมืองไทย
อีเนี่ย
ต้องเคารพกฎเมืองไทยให้เกียรติคนไทย
จัดหนักๆหน่อย
รู้เรื่องนะ เราถึงจะอยู่ด้วยกันได้ โอเคไหม เออ ไม่ใช่มาปากเก่งไม่เอา รู้รู้เรื่องนะ เออ อันนี้มาเตือนมาบอกเฉยๆ เราอยู่เมืองไทยเราทำมาหากินที่เมืองไทยเราต้องรักคนไทยดิ ถึงไม่รักคนไทยเราก็ต้องให้เกียรติเขา เข้าใจใช่ไหม เข้าใจนะ อย่าให้รู้มาอีกนะ ถ้ารู้มาอีกไม่เอาไว้นะ โอเคนะ ครับผม
มันไม่ซึมซับในสันดานหรอกส่งออกอย่างเดียว
ให้รู้เรื่องนะ รู้ให้จริงนะผมทำจริงนะผมบอกก่อนนะ
ไม่ต้องคนละสันดานแล้ว